สมมาเหลือใจเด เหลือใจเด เพิ่นว่า บัดตีนเป็นเป๋เป็นเป อยากง้อยค้อนดอกคือไก่ ตีนเป็นเป๋ ตีนเป็นเป อยากง้อยค้อนคือไก่ เพิ่นว่าว่า คำผญา มาเหลือโตนเป็ดเด ตีนเป๋เป๋เป็นเป อยากง้อยค้อนคือไก่ พะนะว่า ความหมายคำว่า ตีนเป็นเป๋เป็นเป อยากง้อยค้อนคือไก่ ก็เห็นเขาเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำเขาหั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้ เลยเหลือใจซั่นดอกหว่า นี่อีกบรรยากาศหนึ่งสำหรับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้ อยู่ทางชลบุรี เมื่อคืนนี้ก็อยู่ทางลาดพร้าว หลังจากเก็บสิ่งเก็บของมาแล้วก็มาตั้งอยู่ทางพี้ สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ทางอิหยังก็ล่ะ ข้อยก็จำบ่ได้ อยู่ทางพี้ละ ปากทาง แถวชลบุรี ครับผม
อากาศดีบ่ครับ
ฮะ
อากาศดีบ่ครับ
อากาศดี อากาศดี มื้อนี้บ่ฮ้อนหนาว <laughs> กำลังสร้างเวที กำลังเฮ็ดเวที กำลังติดตั้งไฟแน่ หรือว่าสิเป็นรูปตั้งสีสัน เลิกจากหม่องนั่นแล้วก็มาหม่องนี้ มื้ออื่นได้ยินว่าสิได้เข้าในผับในบาร์ไปเด้พี่น้อง บาดนี้ จักผู้ใดสิได้ไปแน่พี่น้อง ถ้าคอยชม ถ้าติดตาม สิได้เข้าผับเข้าบาร์ เพิ่นสิคัดโตไปว่าซั่นว่า จักแม่นไผกันนั่น พี่น้องถ้าคอยชม เพราะว่าเพิ่นก็สิลงเฟซลงเพจให้พี่น้องได้เห็น มื้อเช้านี่มีฝนพี่น้อง อากาศร้อน อากาศอุ่นออกมาแล้ว มื้อเช้านี่มีฝน อากาศหนาว ลม เฮ็ดอันขาลำโพงทางพุ้นอยู่ อากาศเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาพี่น้อง ระมัดระวังกับการรับสภาพอากาศเด้อพี่น้องเด้อ กว้างขวางพี่น้อง กว้างขวางพุ้นน่ะ ทีมงานกำนันแกละหลุดโลก บริเวณกว้างขวางดีพี่น้อง มาเด้อ มื้อแลง กำลังคู่รี้คู่จอกัน เอาแล้ว วงหนึ่งหั้นกะสิพักผ่อนอีกจักคราว ตอนนี้หัวกะบ่าย 3 นี่อาบน้ำอาบท่า เตรียมการพี่น้องเอ้ย ทีมงานแดนเซอร์ก็เก็บขนคุ้งขนสิ่งขนของเข้ามาทางในล่ะพี่น้อง
ที่แรกว่าจะโน่นนะเวทีเนาะ
พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งบริเวณ การเป็นอยู่พี่น้อง อยู่จั่งซี้ซุมื้อตั๊ว เป็นจั่งซี้ซุมื้อ แต่ว่าหังบ่แม่นสถานที่เก่า เป็นสถานที่ใหม่ มื้อหนึ่งไปหม่องหนึ่ง มื้อหนึ่งไปหม่องหนึ่ง พุ้นของแม่ยายจื้นก็อยู่ในรถพุ้นล่ะ บ่ทันได้ลงมาอยู่ คราวแลงก็สิเอาลงมา กำลังใส่ไฟใส่หยัง พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องเมื่อคืนนี้ ในทางบึงทองหลาง คนหลายพี่น้องเมื่อคืนนี้ ดีใจนำผู้จัดอยู่ เขาเจ้าถือว่าประสบความสำเร็จ คนหลายแล้วก็เงินหน้าเวทียายจื้นก็พอได้จับได้บายอยู่ ถึงแม้ว่าบ่มีพวงมาลัยใหญ่ๆ คือเพิ่นก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ถือว่าได้ใช้ ได้ก็อยู่ประมาณหว่างพันกว่า 2,000 นี่ล่ะพี่น้อง พอได้จับได้บาย พอได้ซื้อข้าวต้มขนม ซื้อแนวอยู่แนวกิน ให้ลูกให้หลานใช้ มีงานทำ เฮาก็ต้องเฮ็ดงาน กันจั่งยึดพี่น้อง ยึดเวทีไว้พร้อม ตะเว็นยังอยู่สูงอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวยายจื้นก็สิพักผ่อนนอนอีกจักคืนก่อน ลุกขึ้นมากินข้าวกินปลาจ้ะ ข้าวเที่ยงพี่น้อง ข้าวเที่ยงบ่าย 3 มื้อคืนนี่ก็เขาเจ้าก็ว่าสิมาเอาน้ำปลาร้านำ บัดสิเมือว่าซั่น สงสัยสิเมาว่ะ บ่เห็นเข้ามาเลย โทรหาก็บ่รับโทรศัพท์ บาดนี้ก็ไลน์ไปยามมื้อเช้า คือจั่งว่านั่นล่ะ ว่าซั่นว่า มาอีกเด้อ ว่าซั่น สิได้ไปคือเก่าล่ะพี่น้อง หม่องใดคนหลาย หม่องใดพี่น้องเพิ่นให้การตอบรับ เขาเจ้าก็ไปคือเก่าหั่นล่ะ สถานที่หม่องเคยไปเคยมา ซุ้มหม่องนี้ก็ซุ้มหมอลำพี่น้อง ศิลปินนักแสดงที่นี่ แต่ว่าซุ้มทางพี้ก็สิเป็นซุ้มของศิลปิน ผู้ออกหน้าเวที บ่ว่าสิเป็นเข็ม เป็นวัด เป็นสุสายใย เป็นน้องก้อย เป็นโบ โอ้ หลายพี่น้อง เข็มหมู่นั่น ศิลปินของสาวน้อยบ่แม่นธรรมดา มีเต็นท์ส่วนตัว แฟนคลับแฟนเพลงมากะไปนั่งคุยกันอยู่ในนั้นล่ะ อ่ะ แดดออกแล้วพี่น้องบาดนี้ แดดออกแล้ว ยายจื้นก็สิได้ไปพักผ่อนจักวางจักคราว โอ้ ครัวเขาเจ้าพุ้นมาแล้ว ศิลปินอีกผู้หนึ่ง <laughs> เอา สู้ไป ชุดขนองค์ประกอบของแดน อ้าว ได้หยัง กาแฟบ่
กินกาแฟตอนค่ำ
จ้า เอา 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 สิได้ดื่มพักผ่อน บ่นอน เฮาก็ต้องนั่งใส่ความคิดก่อนสิค่ำ หลังจากพักผ่อนมาเบิดมื้อเบิดเว็น มื้อนี้อากาศหนาว ฝนตกริน นี่ ถือว่าได้มาเฮ็ดการเฮ็ดงาน มีงานทำ ถือว่าดีพี่น้อง สู้กันไป นั่น เป็นรูปเป็นร่างเรียบร้อย มื้อแลงก็สิได้มอบความสุขกับพี่กับน้องตั๊ว ตั้งแต่สมัยก่อนนี่ โอ้ย ได้ยินอีพ่ออีแม่เพิ่นเว้าสู่ฟัง แบกผ้าสากลงท่ง ลัดท่งไปลำ เครื่องปั่นน้อย หมอลำคณะใดราคานี่แสดงว่าคักแล้ว ซุมื้อนี้บ่ต้องเว้าเรื่องพันพี่น้อง หมอลำซุมื้อนี้หลักแสน บ่มีเงินพอ 2-3 แสนจ้างหมอลำบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าองค์ประกอบมันหลายสิ่งหลายอย่าง หมอลำซุมื้อเพิ่นเฮ็ดแข่งกันพี่น้อง เฮ็ดแข่งกัน เครื่องเสียงดี เวทีงาม หางเครื่องหลาย ผลงานการแสดงมาตรฐาน เจ้าก็จ้าง มีงานหลาย เอา ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับหมอลำ มหรสพ ครบงาน หลายสิ่งหลายอย่าง พี่น้องก็คือว่าล่ะ อยู่กับทุนทรัพย์ อันทุนทรัพย์หลายก็ได้จ้างหมอลำคณะใหญ่ ทุนทรัพย์น้อยก็ลำซิ่งแหน่ อิเล็กโทนแหน่ ไปจั่งซั้นล่ะ พอแล้วงาน อ้าว พี่น้องจ๋า ได้เวลาสิปิดคลิปแล้ว แม่ยายจื้นสิไปพักผ่อนจักคราว เฮาต้องมาพบมาพ้อกันคลิปต่อไป สิเป็นคลิปหยังนั้น พี่น้องถ้าคอยติดตามชม พี่น้องถ้าคอยเบิ่ง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ พร้อมกับอย่าข้ามโฆษณา เป็นกำลังแรงใจให้กับยายจื้นแหน่เด้อ ขอบบุญขอบคุณผู้เข้ามาติดตามชม ขอบบุญขอบคุณผู้ที่ติดตามแล้ว สิพยายามสรรหาคลิปนั้นคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ตลอดเวลา เอา คือเก่าเหมือนเดิม ก่อนสิจากไป ก่อนสิปิดคลิปไป ก็เสนอภาษาอีสานวันละคำให้ฟังกันนะคะ มื้อนี้เสนอคำว่า อูดปูด พี่น้อง อูดปูด อูดปูด เป็นลักษณะที่ส่วนเกินโผล่ออกมา ไม่ว่าท่านจะยืน หรือจะนั่ง หรือจะเดิน มองไป มันจะโผล่ออกมาแบบ มันจะโผล่ออกมาให้เราเห็น เขาเรียกว่าอูดปูดพี่น้อง อูดปูด พี่น้องคิดเอา อิหยังนั่น อย่าไปดราม่า อย่าไปคิดหยังหลาย <laughs> คำว่าอูดปูด เฮาได้หลายอย่าง เบิ่งดูนั่น มีหยังอูดปูดอยู่หั่น นี่ลักษณะ นี่ล่ะ คำว่าอูดปูดเป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง อ้าว ปิดคลิปนี้ไว้ พบกันคลิปต่อไป คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า